ไก่ปู มันเป็นสิบพี่น้องคุณนะไก่นะ นี่นี่ มันใหญ่ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับผมโจ้คนทำมาหากินครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมาหาเลาะยิงปลา แม่น้ำจางอีกเช่นเคยเลยครับเด้อ ก็คือ มาถึงจุดนี้หมายแรกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับในน้ำนะ ปลาชะโดปอก ลอยวุ่นอยู่หลายตัวเลยพี่น้องเอ้ย แต่มันตัวน้อยครับ อีกอย่างน้ำมันตื้นพี่น้อง ถ้ายิงไปนี่ผมว่าลูกดอกทู่แน่ๆเลยครับ น้ำมันตื้นโอ้ยเฮ้ยปลาชะโดใหญ่พี่น้องพุ่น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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ โอ้ โอ้กำลังมาขึ้นพี่น้องเลย ยังสวัสดีกันบ่ทันจบทันสิ้นอยู่ <laughs> เหมือนปลาตัวชะโดตัวใหญ่เนี่ย นั่นนั่น มัน มันลอยมาสองตัวหรือจะไงวะ มันหันเห็นในน้ำพี่น้องหันโอ้สามสี่ปอโถหลายตัวเลยพี่น้อง โอ้สี่ สี่ตัว โอ้ หมายเด็ดตัวพี่น้องนี่ คือหลายตัวแท้ ยิงซะบ่ โอ้น่ะ ไปขึ้นไก่ปู มันเป็นสิบพี่น้องโอ้น่ะไก่นะ ไก่พี่น้องเลยขึ้นไก่ คุณน่ะยังอยู่อยู่ โอ้โห มันเป็นสิบตัวพี่น้องเลย โคตร บ่ บ่โดนบาดแรกพี่น้องเลยโอ้ คือหลายแท้ ปาดพี่น้องเลยเจอหมายเด็ดแล้วบาดนี่ โอ้คุณน่ะ ยังลอยทั้งตัวน้อยตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ปาดที่โถ นี่อยู่นี่ก็ขอบฟังนี่ปลาชะโดปอกตัวน้อย โอ้ หมายเด็ดพี่น้องหมายเด็ดปลาชะโด สวยเร็วพี่น้องเลย น้ำมันตื้นครับ เห็นบ่ ไอ้ในกล้องครับ ลูกดอกผมยิงไปเมื่อกี้นี่ พุ่น ปลายทู่เลยครับ โอ้ ตายแล้ว ถ้ายิงบ่โดดในลูกดอกเนาะ ทู่เบิดครับแนวนี้ แย่แย่แย่ จังไหนเนาะเอ้า เดี๋ยวรอลุ้นกันใหม่ครับผม ในกล้องเห็นบ่พี่น้องนี่ ปลาชะโดปอก อยู่ขอบฝั่งนี่พี่น้องสามตัวครับ สามหรือสี่บ่ฮู้เนาะ โอ้ นี่มันวังปลาชะโดชัดๆเลยพี่น้องเลย โอ้ แต่ว่า ตัวน้อยยังมันยิงพี่น้อง เพราะว่า น้ำมันตื้นครับ ยิงเป็นดอกแรกกับลูกดอกหักทู่ละ โอ้ เดี๋ยวรอรุ่นตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปล่อยมันไปก่อน รอเจาะบึงตัวใหญ่ก่อนครับ โอ้มาแล้วพี่น้องพุ่น พุ่นพุ่น อยู่ข้างกลางมันตัวใหญ่ตัวนี้นะ ซัดเลย อืม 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 โดนแล้วโดนแล้วบาดนี่ โดนโดนพี่น้องโอ้ โดนโดนโดนบาดนี่อืมโอ้ขึ้นไกลครับ มาได้บ่บาดนี่ อืม โดนโดนดอกสอง ติดบาดนี่ มาได้บ่ล่ะ อืมได้ตื่นเต้นแล้วบาดนี่พี่น้องมาได้บ่ อืม ออกมาแล้วออกมาแล้ว ติดอยู่ขอบฝั่งติด โดนดีบ่เนาะ โอ้พี่น้องเลยเสร็จลงไปเอาอยู่ดอกผมว่า โอ้ กลัวมันขาด เพราะว่าป่าชะโดนี่มัน เนื้อมันยุ่ยพี่น้องเลยกลัวมันขาด เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอาดีกว่าครับ โอ้อันตัวแรกแห้งมัน เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างเลยครับ อยู่ใส่วะ โอ้ได้ลงน้ำซะเนาะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่ติดอยู่นี่เห็นแล้ว โดนดีบ่เนาะ คนเนาะคุณนะ โอ้ ขึ้นได้บ่ล่ะพี่น้องหรือจะได้ลงน้ำมันดู เห็นบ่พี่น้องนะ ติดปลาใหญ่พุ่น ใส่ละ ใส่ละเชือกมันนะ อ๋ออยู่นี่ ตัวนี้บ่ล่ะเออตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่อยู่นี่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ดูพี่น้อง โอ้ น่าอยู่น่าอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหงือกแห้งคมปลาชะโด โอ้ใหญ่เลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไป ชมกันข้างบนพี่น้องเดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนครับผม เต็มแรงแห้งหมาพี่น้องเลย ตัวใหญ่เลยครับปลาชะโดโอ้มาแล้ว เดี๋ยวเราชมข้างบนครับ นี่ครับพี่น้องเต็มแรงแห้งหมาพี่น้องเลยเอาขึ้นมาแล้วครับ เข้าช่วงนี้ครับ นี่ครับซอกคอพอดีเลยครับโอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวแรกนี่ ผมว่า น่าจะ ไม่ต่ำกว่าสามโลมั้งคิดว่านะ <laughs> ดูจากสายตาครับเดี๋ยวค่อยไปสั่ง เบิ่งกันอีกที่อยู่บ้านครับผม แต้มแรกแห้งหมานมาแล้วเดี๋ยวรุ่นกันต่อครับผม มารอลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังจากได้ ปลาชะโดแต้มแรกแห้งมันมาแล้วครับ นี่ขอบฝั่งนี้มีปลาชะโดปอกอยู่พี่น้องนี่ โอ้ หมายนี่นี่ มันว่างปลาชะโดชัดๆเลยพี่น้องเลย แต่ว่าผมบ่เคยมาจักเทื่อกำลังมาครั้งแรก ที่ไหนได้โอ้โหวังมันอยู่นี่เลยครับแต่เสียดายน้ำมันตื้น ยิงทีกับ ลูกดอกหัวทู่ทีพี่น้องเลย โอ้มื่อนี้สงสัยจะหมดลูกดอกผมมื่อนี้ อ้าวปลานิลพี่น้องปลานิลใหญ่ แต่ว่าไก่วะ โอ้ย มิดซิลี โอ้ย ไก่พูดพี่น้องเลย เศษลูกดอกผมนี่ บางทรงก็สิทู่เลยล่ะ มาโดนครับ โอ้ปลานิลใหญ่อยู่ครับ เฮ้ยเซ็งเซ็ง ไก่พูด รอลุ้นกันไหมครับ ปลานิลใหญ่พี่น้องปลานิลใหญ่ ไปทางไหนจ้อย โอ้ เมื่อกี้มันแม่นปลานิลใหญ่โอ้นี่นี่ เห็นแล้วเนี่ย ปลานิลใหญ่ โดนบ่ โดนดิ โอ้ย บ่โดนพี่น้อง โอ้ยปลาตัวใหญ่ บ่โดนได้จังไดวะ โอ้ย โอ้ย เสียดายขนาดนี้พี่น้องเลย สรุปนี้ ได้ปลาชะโดตัวเดียวแค่นั้นครับพี่น้องเลย น่าสิใส่สักผมว่าซาเบิ่งนักๆอยู่คือสิ น่าสิบ่ต่ำกว่าสามโลแล้วครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวค่อยลองไปชั่งน้ำหนักกันเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ยิงไปหลายที่อยู่พี่น้องเลย แต่ว่ามันบ่โดนครับมันไกล ส่วนปลาชะโดฝูงใหญ่ฝูงนั่นไง น่าจะเป็นสิบตัวพี่น้องเลยตกช่วงเช้านะผมยิงช็อตแรกก็บ่โดนครับน่าสิลอยมาเป็นสิบคนนะจนตกใจผมบ่เคยเจอจักเทื่อ แล้วมาโดนมาโดนช็อตที่สองครับแต่พอยิง ได้ตัวแล้วหายเซ็บเลยพี่น้องไอ้ฝูงใหญ่ฝูงนั้นจักแม่นไปทางไหนครับ แต่จะมีปลานิล แวะเวียนมาให้ยิงอยู่แต่ว่ายิงบ่โดนครับเพราะมันไกล ไอ้ที่เห็นเยอะมากๆก็เป็นพวกปลาชะโดป๊อกพี่น้องเลย ลอยผ่านไปผ่านมาแต่ว่าบ่ยิงมันครับเพราะว่าน้ำมันตื้น ถ้ายิงมาโดนเดี๋ยวลูกดอกผมซีทู่หมดครับ แต่สำหรับมื้อนี้กันนี่แหละครับผม ปลาชะโดตัวเดียวพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านแหละลองไปชั่งน้ำหนัก กันอยู่บ้านอีกที่ครับผม ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย ก็ลองชั่งมาแล้วครับนี่ ปลาชะโดสามกิโลพอดีเป๊ะเลยพี่น้องเลย อันเดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง สามกิโลเป๊ะพอดีเลยครับ โอ้โห ว่าสิตัวใหญ่ ได้สามกิโลพี่น้องไอ้ตัวนี้นี่ ครับนี่ สามกิโลเป๊ะ แต้มแรกแห้งมันและแต้มเดียวของวันเลยพี่น้องเอ้ยปลานิลกันยิ่งมาโดน นี่แหละครับผลงานของเฮามื้อนี้ แต้มเดียวรู้เรื่อง สำหรับผลงานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่ารอดแห้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ได้ปลาชะโดตัวเดียวสามกิโลครับ ส่วนปลานิลยิ่งมาโดนครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้าๆทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเฮาก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ